จริงนาฬิกาแม่งน่าชนะ ลูกนี้น่าจะใจเย็นแล้วก็นั่งรอให้มันวาร์ปไปเลย ไม่ช่วยเอฟก็ลงหลุม ไม่ทัน
40 วิอ่ะไม่ได้ โดนแย่งก่อนแล้ว
เอ้า โอ้ยมีหน้าทำไมกดไม่ได้ เอาอะไรดีวะทนาย ทนายอยู่ไหน
เล่นเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ
เล่นไม่เป็นนะกดไม่เป็น
ก็ทนายมันก็จะโอกาสที่ลงแบบเทเล
บ้านี่มาแย่งเล่นซะแล้ว ไม่รู้เลยว่าเราเป็นใคร
หน้า ตั้งชื่อเลย ตัวเล็กโอลี่
<laughs> ห้ามแย่ง
หมดอ่ะ
ตัวเล็กห้ามแย่ง
เออต้องแยก
โอ้ย ลุ้น อย่านะอย่าเจอนะ อยู่บ้านเล็กเจอแน่นอนไอ้เหี้ยม
ชายต้องหลบเลยอ่ะบ้านเล็กอ่ะ
โอ้ปลาหมึกด้วย
อุ้ยบ้านเล็ก
ต้องให้เอฟล่อให้ฮะ
ปลาหมึกกำลังมาบ้านเล็กเลย
หลบเลยหนีไปบังเกอร์เลย
อยู่ที่
หนีมาหาเอฟแล้วเนี่ย
เอาแล้วใครวิ่งมาทางเดียวกันหมดเลยเนี่ย อ๋อพี่หลิบเหรอ ไปไหนแล้วอะพี่หลิบ
มันกำลังมาบังเกอร์
พี่ก็เปิดแบบวิ่งรอบแบบไปเลย วิ่งรอบแบบวิ่งเลยอะวนเลย เอฟคืนนี้ป่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา หนีมันมา
ไอ้เชี่ยนี่แม่งเอาจนเจอ โอ้บ้านเล็กมีห้องวีจ้า
หายไหมล่ะ ขายเอาเสมอ
หายหาย
พอเริ่มเกมมาก็แบบไม่ได้ปั่นกันเลยใช่ไหมล่ะสามคน
ใช่ใช่วิ่งกันหมด
เออเพราะจริงๆนี่ถือว่านานแล้วนะที่ทันกว่าจะเจอ ไอ้ตัวเล็กมันมีใบอยู่ใบ ยังไม่ได้ใช้ เฮ้ยหรือว่า
ช่วยช่วย
ช่วยดีเออช่วยดีกว่าวะ
โอ้มันจะเอาลงบ้านเล็กอีบ้าไกลขนาดนี้
ไม่ถึงไม่ถึงเออให้มันเอาลงเลยดิ้นเลย
เฮ้ยแม่งถึงนะเนี่ย
แต่ถ้าลงบีก็ขายนะ
เนี่ยถึงนะเนี่ย
แสดงว่ามันเอาไอ้นี่มาดิ
โอ้โห นิดเดียวอ่ะ
ดิ้นอ่ะเอาดิ้น
เอ้ยถึงตรงเส้นแล้วอ่ะแต่แม่งไม่ทัน
หาดีกว่า
ไอ้บ้ามาจากกลางแมปตรงนู้นมึงลงห้องวีได้ด้วย
ใช่แต่ว่าเราเอาไอ้นั่นขั้นสามเลยอ่ะการดิ้นอ่ะ ไว้มันกลิ้งหมดไอ้ดิ้นไป
เฮ้ยเมื่อกี้พี่ว่าพี่จุกได้นานอยู่นะ
ใช่นานถือว่านานนะจริงๆแล้วอ่ะ
นี่ไงพี่
แต่แค่ตอนแรกมัน
ไม่คือขายอ่ะขายเลยขายเลยตอนเนี้ยขายเลย
เหมือนแบบ
ไม่ต้องมา แต่เมื่อกี้พี่จุกได้นานไง <laughs>
ใช่นานนิดนะ เอาไปอวดภูเลย
เออ แม่งไล่มาตั้งแต่บ้านเล็กเปิดหนวดไล่ แล้วจะให้หนวดไปโดนเอฟแม่งก็ไม่โดนนะมันโดนพี่อีก มันไปแล้วนะมันไปแล้ว
ต้องรอให้มันนะไม่งั้นมันหาตัวเจอตัวเล็กแน่
เดี๋ยวขึ้นไปดูห้องวีหลุมให้ก่อน
ไม่เอามันไม่เอานะ
หลุมอยู่โรงงานอ่ะ
หลุมอยู่โรงงานโอเค
เอาผมแน่เลย
เออมันจะเอาเอฟอะ
มาปั่นต่อหน่อยเลย
เครื่องไหน โอเคโอ้ยอย่างนี้เครื่องทันแล้วสบาย
84
อยู่กับเอฟแล้วหลังโรงงาน
เครื่องข้างในนั่นใช่ปะ
ใช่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 
โดนหมาโดนหมา เอฟกำลังมาบ้านเล็กระวังนะเอฟ
เอ้ยไม่เอามันไม่เอาเอฟแล้ว
ไปแล้ว
มันน่าจะโซนเครื่อง
จบเครื่องเหรอ เฮ้ย ทำงั้นจริงดิ
ไอตัวเล็กอยู่เครื่องใครวะเนี่ย
เฮ้ยมันอยู่บ้านเล็กแล้ว
เครื่อง
โอ้ยเออลากมาบ้านเล็กแล้วไปเอาเครื่องเลยก็ได้
อ้าว
ตัวเล็กอยู่ในจุกบังเกอร์
กลับ
ไม่ไอจูบังเกอร์เครื่องมันน่าจะใกล้จุดแล้วนะเครื่องของไอตัวเล็กอะ
มันมีใบตั้งเยอะมันเก็บไว้ทำอะไรวะ
ดอง
เออ
สวยสวยมิก เอฟกำลังปั่นอยู่เท่าไหร่แล้วเอฟ
85ครับ จุดเลยนะจะได้ลงได้
อยู่หลัง จุด
อ้าว
อ่ะ
จุดปะวะ อ้าวทันเนาะ
ได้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 
มิกเล่นอยู่หลังบังเกอร์นะ
แต่คงได้แค่เสมอว่ะแบบเนี้ย
นี่คือเสมอนั่นแหละ นี่โรงงานนู่น
อยู่ตรงโรงงานเลยมิกอะ แต่จะลงได้หรือเปล่าเรื่องหนึ่ง
โรงงานคือตรงไหนวะเก้าอี้เหรอ
เก้าอี้เลยเก้าอี้เลย
ใช่
อ๋อตรงนี้ดิ
ตรงนี้เลยมิกทางขวามิกอะ
ใช่
เออโอเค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 ออกเลยออกเลยออกยัง
ไอ้นั่นน่ะมันกำลังออกกำลังออก ออกแล้วออกแล้ว
โอ้ย
มันวิ่งอีก
ไอ้ยิงโดนอีก
เออ
แม่งบิงมั่วโดนอีก
อ๋อมันวิ่งทะลุกำแพงมาใช่ป่ะ
ไม่มันบิงเออบิงทะลุกำแพงตามหลังมาเลย
ใช่โคตรโชคดี
คือถ้าวิ่งไม่โดนก็จบแล้วว่าออกได้ชัวร์
ไอ้บ้าแล้ว